แพ็คเพชรไม่พอกันใช่ไหม ถ้าคุณอยากได้แพ็คเพชรเพิ่มในการเอาไปกระหน่ำกดกาชากัน ตอนนี้ Mellotopup มีบริการเติมเกม Zenless Zone Zero แล้ว บริการเติมแบบ UID แพ็คถูกเติมไว ปลอดภัย หากใครสนใจก็แอดไลน์หรือทักไปทางเพจได้เลย สามารถไปใช้บริการกันได้แล้วนะครับ มหากาพย์ Zenless Zone Zero วิกฤตทางการเงิน ไม่ว่าสองพี่น้อง Proxy พาเอตอนเนี่ยจะเป็นตำนานมากแค่ไหน แต่ยังไงทั้งสองพี่น้องก็ยังเป็นคนธรรมดา มันก็ยังต้องเจอกันบ้างสำหรับวิกฤตที่เลี่ยงไม่ได้อย่างวิกฤตทางการเงิน เนื่องจากสาเหตุที่ว่าตั้งแต่มีแฟรี่เข้ามาเนี่ยค่าไฟก็แพงขึ้น 5 เท่า เนื่องจากการที่แฟรี่เข้ามาคุมระบบ HDD เนี่ยตลอดทั้งวัน แถมยังให้ทำงานในการหาข้อมูลถอดรหัส และงานเกี่ยวกับ Proxy ทั้งหมดก็ใช้แฟรี่เข้ามาช่วย ค่าไฟมันจะเพิ่มขึ้นก็ไม่แปลกนะ แต่ในเวลานั้นเองก็มีผู้ยื่นคำขอนิรนามคนหนึ่งส่งคำขอมาให้ โดยที่แฟรี่เนี่ยคาดเดาว่าคนคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นคนของ Belobog Heavy Industry ที่เพิ่งจะรับเหมาโครงการรถไฟใต้ดินต่อจากวิชั่นไป ด้วยความที่ต้องการสืบหาข้อมูลว่าทำไมถึงมาจ้างเนี่ยแฟรี่ก็เลยบอกว่าตอนนี้มีคนของ Belobog เนี่ยกำลังออกรายการทีวีอยู่ หลังจากที่เปิดรายการนั้นดูแล้วเนี่ยอันตอนหนึ่งในสมาชิกของ Belobog Industry กำลังเข้าร่วมรายการเด็กเฉยเลยซึ่งรายการเนี่ยจะเปรียบเทียบข้อดีและข้อเสียของแผนฟื้นฟูรถไฟระหว่าง Belobog กับวิชั่นแต่ว่าเอามาพูดในรายการเด็กเนี่ยนะ เด็กมันจะเข้าใจไหมวะเนี่ย แต่อย่าว่างูงี้เลย คือเด็กแม่งกระดกแว่นแอคด้วยนะทำไปเล่นไป เอาจริงคือรู้เยอะกว่าผมอีกอะแต่ทางด้านของพิธีกรที่สวมชุดสิงโตเนี่ยดันพูดให้ร้ายกับ Belobog Industry ว่าเคยมีอดีตประธานของ Belobog เนี่ยหอบเงินหนีไปจากบริษัทและหายตัวไปเลย หลังจากนั้นก็ไม่มีข่าวคราวอะไรเกี่ยวกับอดีตประธานคนนั้นอีกเลย แต่สิ่งที่พีคยิ่งกว่าก็คือ หลังจากอันตอนนั้นถอดหน้ากากของสิงโตออกเนี่ยข้างในชุดสิงโตก็ยังเป็นสิงโตอีกคนนึงแล้วมันใส่มาทำไมวะเนี่ยหลังจากที่ดูรายการทีวีจบไปได้ไม่นานเนี่ยผู้ยื่นคำขอก็ได้ส่งข้อความมาบอกว่าต้องการความช่วยเหลือจากไพทอนแถมยังจ่ายค่าตอบแทนล่วงหน้ามาด้วย ซึ่งจำนวนค่าตอบแทนล่วงหน้าเนี่ยมาแค่ 20% ก่อน แต่ว่ามันเยอะกว่าเงินเดือนของเดือนที่แล้ว 1.1 เท่า แปลว่าเยอะกว่า 10% นั่นแหละ จะมีเหรอที่คนที่กำลังประสบวิกฤตทางการเงินเนี่ยจะไม่สนใจ แต่ที่น่าแปลกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่เคยบอกนะ ว่าเราเป็นไพตอน ในวันรุ่งขึ้นเนี่ยเราก็เลยออกไปสอดแนมตามที่นัดหมาย ซึ่งก็ได้ไปเจอกับผู้ชายแปลกๆคนหนึ่งกำลังยืนคุยคนเดียวอยู่ คนนั้นก็คืออันตอน ซึ่งการที่เขารู้ว่าเราคือไพตอนเนี่ยเพราะว่าไปได้ข้อมูลมาจากคันนิงแฮสนั่นเอง เมื่อพูดคุยข้อมูลเบื้องต้นกันเสร็จสรรพแล้วเนี่ยอันตอนก็เสนอว่าเขาจะพาเราไปที่ไซต์งานก่อสร้าง เพื่อไปพูดคุยกับประธานเกี่ยวกับเนื้อหาในคำขอ
もう着くぜ。社長はすぐそこだ。まだ若えが百獣の王って感じだからな。存分に緊張しな。
しなくていいじゃないんだ。
走れ。
あ
おい、なんだこりゃ。
君か、アンド。絶賛点検中だよ。そのまま待ってて。怖がらないで。ただのファイアウォールだよ。全然痛くない。
やべえ。ふう、終わったか。
悪い、遅くなった。うん。
これが百獣の王、白銀重工のボス。
うん。
あ、はじめまして。
ああ、これはこれはプロ棋士さん。ついてそうそう申し訳ない。 <laughs> 社長と待っていたところだ。
え、じゃあ、あなたは。
うん。
何すんだグレース、おろせ。
あ、こちらが我が社の社長だ。
おろせってんだろ。うん。白銀重工社長のクレタ・ベロボーグだ。
จากนี้ก็เป็นฉากที่ผมชอบนะที่หมีแกเปิดตัวได้แบบค่อนข้างอลังการ แต่ก็ลงมาติ๋มจับมือเราแบบน่ารักน่ารัก และก็เป็นการเปิดตัวครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งที่ดูน่ารักดีเนาะ โดยสมาชิกหลักของ Belobog Heavy Industry เนี่ยประกอบไปด้วยอันตอน เกรซ เบน และคนสุดท้ายก็คือประธานบริษัท Belobog โคเรดาเบโลบ็อก โดยที่เนื้อหาคำขอของเบโลบ็อกเนี่ยก็คือเครื่องจักรก่อสร้างอัจฉริยะ 3 เครื่องของบริษัทเบโลบ็อกได้หายเข้าไปใน Hollow โดยเครื่องจักรแต่ละเครื่องเนี่ยเกรซได้ทำการอัปเกรด Logic Core ซึ่งมันจะทำให้เหมือนมันมีความรู้สึกนึกคิดได้ และเพื่อป้องกันไม่ให้ทางฝั่งคู่แข่งเนี่ยมาทำลายชื่อเสียงได้ เขาก็เลยอยากให้ไพทอนเนี่ยช่วยนำทางและก็ตามหาและนำพวกมันกลับมาให้เร็วที่สุด แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าสาเหตุที่เครื่องจักรมันหนีเข้าไปใน Hollow เนี่ยมันเป็นเพราะอะไร โดยที่เครื่องจักรเครื่องแรกที่เราจะต้องไปตามหาเนี่ยก็คือฮันส์เครื่องหยิบจับที่ใช้ขนย้ายขยะในไซต์ก่อสร้าง ในระหว่างทางเนี่ยเบนก็คาดเดาว่าที่มันหนีไปเนี่ยอาจจะเพราะว่า มันมีนิสัยที่เป็นลูกผู้ชาย พอมันทำงานน่าเบื่อแล้วก็งานธรรมดาแบบนี้มันอาจจะเกิดเบื่อขึ้นมานั่นเอง แต่อันตอนกลับคิดว่างานธรรมดาแบบนี้จะสามารถขัดเกลาจิตใจของลูกผู้ชายให้แข็งแกร่งได้ หลังจากที่ตามหาจนเจอฮานส์แล้วเนี่ยก็ได้เข้าปะทะกัน ซึ่งฮานส์เนี่ยได้บอกว่าลูกผู้ชายอย่างเขาเนี่ยไม่มีทางกลับไป เพื่อทำงานน่าเบื่อที่แสนธรรมดาแบบนั้นแน่นอน
つうか、なんだよそのボイスは。
お前、論理コアが壊れてんじゃねえか。帰って点検すんぞ。
病院にガキ連れてくんのちゃうんやで。俺ちゃんは堂々たる男なんや。男だ？男はダダをこねたりしねえ。ほう、自分言うやんけ。気に入ったで。ほな男同士真剣勝負といこうか。
แต่ด้วยการปะทะกันในครั้งนี้เนี่ยทำให้เอเธอเรียลรอบๆเนี่ยต่างพากันเข้ามารุมที่ตัวฮานส์ในขณะที่กำลังโดนลุมอยู่นั้นเนี่ยอันตอนนั้นก็ได้เข้าไปช่วย จนสุดท้ายแล้วฮานส์กับลูกพี่อันตอนของเขาเนี่ยก็ได้พากันกลับไปที่ไซต์งานก่อสร้าง
一緒に頑張ろうぜ兄弟。そういや、まだお前の新しい名前を聞いてなかったね。俺ちゃんの新しい名前はな、黒金団地百連成功エンジン点灯ハンス。いや。
ハンス入ってんじゃん。
โอเค มันกาวนิดหน่อยแต่ตัวแรกก็จบได้สวยดี เครื่องถัดมาก็คือเครื่องขุดเจาะ เกรซบอกว่าเป็นเครื่องที่เชื่อฟังคำพูด แล้วก็เป็นเครื่องจักรเครื่องหนึ่งที่ฉลาดมาก แต่เกรซนั้นคิดว่ามันน่าจะเข้าสู่ช่วงวัยต่อต้าน ก็เลยทำให้เหมือนกลายเป็นสัตว์ป่าดุร้าย และก็ไม่ยอมเชื่อฟัง หลังจากที่ตามหาจนเจอแล้วเนี่ยผมก็ไม่รู้จะโฟกัสอะไรก่อนดีนะ ระหว่างการที่เครื่องขุดเจาะนั้นเป็นสาวน้อยข้างรักข้างรักกับตึกกันนะ หรือการที่เกรซนั้นภูมิใจเหมือนลูกได้เติบโตแล้ว
デモリッシャー、会わないうちに一発の乙女になって。
グレース、おい、落ち着け。だが真っ白君とは白いのか？まさかあの作りかけのビルか？
作りかけですって。私ね、真っ白君と一生添い遂げるの。だから今の取り消しなさいよ。
แต่ก็เหมือนเดิมครับหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยเอเธอเรียลก็มาบุกจนสุดท้ายแล้วก็
あっち行ってて彼にあっち行ってよ。これ以上失礼なことされたら私めった切りにしてやっからな。カビの生えたカスどもが。
急に豹変しやがった。
くれ、デモリッシャーさん、そっちは。
ごめんね、真っ白君。私ってば取り乱しちゃって。
真白くん、しっかりして真白くん。
แต่ก็โอเคนะ อย่างน้อยก็จบลงด้วยดีด้วยการที่สาวน้อยคนนี้เขาก็ยอมกลับไปกับเราแต่โดยดีทำไมแค่ตามหาเครื่อง2เครื่องนี่มันเหนื่อยจังวะ2เครื่องก่อนหน้านี้อาจจะยังกาวอยู่บ้าง แต่เดี๋ยวผ่านเครื่องที่3ไปเนี่ยน่าจะเริ่มตึงกันละ ทุกคนก็อย่าเพิ่งเบื่อกันละกัน ในวันถัดมาเนี่ยทางฝั่งของเบโลบ็อกเนี่ยได้ระบุตำแหน่งของเครื่องจักรเครื่องสุดท้ายได้แล้ว มันคือ Friday เครื่องตอกเสาเข็มนั่นเอง ซึ่งมันได้หนีเข้าไปในส่วนลึกของ Hollow ที่บริเวณรอบๆนั้นใกล้กับเมืองหลวงเก่าอย่างอีริดูมากๆหลังจากที่ไล่ตามมาจนเจอแล้วเนี่ยก็คงสงสัยกันใช่ไหมว่าไอ้เครื่องเนี้ยมีบุคลิกยังไงกันแน่วะและใช่ครับมันคือเครื่องตอกเสาเข็มเบียวนั่นเอง
に参ったのだ。控えろ。明星の断罪者？
なるほどな。こういうの中二病って言うんだろ。
แต่ก่อนที่เกรซนั้นจะลงมือปรับโมดูลเนี่ยฟรายเดย์นั้นก็บอกว่าเขาได้ยินเสียงของอาจารย์คอสซึ่งหลังจากที่ได้ยินชื่อของคอสแล้วเนี่ยทุกคนในบริษัทเบลโลบ็อกก็ทำหน้าตึงกันหมดเลย
どういうことだ。なんでそいつの名前が出てきやがる。
คอสหรือคอสเบลโลบ็อกนั่นคือชื่อของอดีตประธานของเบลโลบ็อก Heavy Industry หรือก็คือพ่อแท้ๆของโคเรดานั่นเองซึ่งน้องโคเรดาตอนเด็กๆนี่คือน่ารักตะมุตะมิมาก
いつになったら完成するの？
ซึ่งในฉากย้อนอดีตนี้เนี่ยก็จะแสดงให้เห็นว่าคอสเนี่ยกำลังสร้างเครื่องจักรต้นแบบแต่ด้วยเรื่องเงินทุนจึงไม่สามารถทำให้มันสำเร็จณตอนนี้ได้จากนั้นคอสเนี่ยก็ให้โคเรดาเนี่ยตั้งชื่อให้กับเครื่องจักรเครื่องนี้ขอแค่เพียงเรียกชื่อของมันเนี่ยมันจะสามารถทำให้ความปรารถนาของโคเรดานั้นสำเร็จลุล่วงได้ในฉากถัดมาเนี่ยโคเรดาในตอนเด็กนั้นจะได้เห็นว่าพ่อนั้นกำลังประมูลโครงการใหม่เพื่อที่จะได้ค่าจ้างการผลิตเครื่องต้นแบบนั่นเองต่อมานั้นโคเรดาก็ได้เห็นว่าพ่อนั้นได้คุยโทรศัพท์กับใครบางคนจากนั้นไม่นานก็เห็นพ่อหอบเงินจำนวนมากออกไปจากบ้านและสัญญาว่าจะกลับมาหาแต่หลังจากนั้นพ่อของเธอก็ไม่เคยกลับมาอีกเลยจากเรื่องที่ฟรายเดย์นั้นพูดออกมาเนี่ยทำให้รู้ว่าสาเหตุที่เครื่องจักรอัจฉริยะนั้นหายไปเนี่ยบ่งชี้ไปที่เครื่องต้นแบบที่หายไปเมื่อหลายปีก่อนมันได้ส่งสัญญาณออกมาทำให้เครื่องจักรอัจฉริยะหลายๆเครื่องเนี่ยที่ได้พัฒนามาจากเครื่องต้นแบบเนี่ยเกิดปฏิกิริยาบางอย่างที่ดึงดูดไปที่เครื่องต้นแบบซึ่งก็น่าจะอยู่ในส่วนลึกของ Hollow ในเมืองเก่านั่นเองแต่เนื่องจากเครื่องต้นแบบนั้นเนี่ยเป็นผลงานที่พ่อของโคเรดานั้นทิ้งเอาไว้ตัวโคเรดาเนี่ยก็เลยลังเลมากว่าจะไปเก็บกู้มันดีไหมและด้วยเรื่องนี้เนี่ยทำให้ตัวของโคเรดากับเกรซเนี่ยมีปากเสียงกันเล็กน้อยไม่กี่วันหลังจากนั้นเนี่ยโคเรดาได้ตัดสินใจยื่นคำขอร้อง กับเราอีกรอบหนึ่งเพื่อให้ช่วยตามหาเครื่องต้นแบบใน Hollow แต่ณขณะนี้ความสัมพันธ์ระหว่างน้องกับเกรซเนี่ยก็ยังคงงอนๆกันอยู่ ซึ่งจากข้อมูลที่เรามีณตอนนี้เนี่ยเครื่องจักรทั้ง 3 เครื่องเนี่ยสามารถส่งสัญญาณเพื่อตามหาตำแหน่งของเครื่องจักรต้นแบบได้ แต่ว่ามีเพียงแค่ฟรายเดย์เท่านั้นที่ได้ยินเสียงของคอสบอกให้ตนนั้นรีบไปเสริมผนึกเพื่อให้มันแข็งแกร่งขึ้น แต่เราก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่าผนึกที่ว่าเนี่ยหมายถึงผนึกอะไร ทุกคนนั้นได้เข้าไปสู่เขตของเมืองเก่า และก็ตัดสินใจใช้เครื่องจักรอัจฉริยะทั้ง 3 เนี่ยในการส่งคลื่นสัญญาณเพื่อระบุตำแหน่งของเครื่องจักรต้นแบบเกรซที่แยกตัวไปกับฟลายเดย์ได้เจอตำแหน่งของเครื่องต้นแบบแล้ว แต่ว่าเรานั้นก็ตรวจพบปฏิกิริยาเอเธอร์ระดับสูงกำลังเข้าใกล้เกรซในจังหวะนั้นโคเรดาก็บอกให้เกรซนั้นยกเลิกการส่งสัญญาณบอกตำแหน่งซะ แต่ว่าเกรซก็ยังให้ความสำคัญกับการตามหาเครื่องต้นแบบมากกว่า และก็อยากให้โคเรดานั้นไปตามตำแหน่งของเครื่องต้นแบบต่อ จากนั้นก็ตัดสายทิ้งไปเลย โคเรดาที่กำลังเป็นห่วงเกรซมากๆเนี่ยก็ได้ตัดสินใจสั่งทุกคนให้ไปช่วยเกรซเดี๋ยวนี้ เครื่องต้นแบบอะไรนั่นช่างหัวแม่งก่อน งานนี้ต้องช่วยพี่สาวก่อน หลังจากที่ขับไล่เอเธอเรียลไปได้แล้วเนี่ยทั้งเกรซแล้วก็โคเรดาเนี่ยแม้ว่าทั้งคู่จะเป็นห่วงกันมากๆ และก็ให้ความสำคัญกับอีกฝ่ายมากมาย แต่ทั้งคู่ก็ไม่ได้อยากพูดตรงๆออกไป ก็คือซึนทั้งคู่นั่นแหละ ตลอดเวลาที่ผ่านมาก็เลยไม่ค่อยได้เปิดใจคุยกันเท่าไหร่ แต่ด้วยเรื่องในครั้งนี้ก็เหมือนจะดีขึ้นนิดหน่อยแล้วมั้ง ถัดมาฟรายเดย์ได้หาสัญญาณภาพเจออันหนึ่ง เป็นตำแหน่งของเครื่องต้นแบบ เมื่อเบนได้เห็นแล้วเนี่ย เบนก็สามารถบอกได้ว่าตำแหน่งของเครื่องต้นแบบเนี่ยมันอยู่ที่ Pioneers Memorial Plaza เป็นสถานที่ซึ่ง Belobog Industry เนี่ยเคยรับผิดชอบก่อสร้างในสมัยที่คอสนั้นกำลังเป็นประธานอยู่ ระหว่างทางไปที่อนุสาวรีย์แห่งนั้นเนี่ยโคเรดากับเกรซนั้นก็ได้ทำการปรับความเข้าใจกัน โคเรดานั้นได้เล่าเกี่ยวกับวันที่พ่อหอบเงินออกจากบ้านไปให้เกรซฟัง และก็มารู้ทีหลังว่าเงินที่พ่อหอบออกไปนั้นเนี่ยมันเป็นเงินที่หายไปจากบัญชีของเบโลบ็อกซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยภายในใจของโคเรดาเนี่ยก็ยังอยากจะเชื่อว่าพ่อของเธอนั้นเนี่ยไม่ใช่คนไม่ดี แต่จากสิ่งที่เกิดขึ้น และเราก็ไม่มีหลักฐานมากพอเนี่ยทำให้โคเรดาเนี่ยไม่สามารถเชื่อใจพ่อของเธอได้แล้ว และเพื่อตามหาความจริงเกรซนั้นก็ได้ให้กำลังใจโคเรดาอยู่เสมอ เมื่อมาถึงลานอนุสาวรีย์ที่เบโลบ็อกเคยรับเหมาก่อสร้างเนี่ยเราก็ได้พบกับเครื่องจักรต้นแบบ แต่ท่าทางของเครื่องจักรต้นแบบเนี่ยมันดูไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเท่าไหร่ เหมือนมันกำลังยันเสาอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งตัวของโคเรดากับพร็อกซี่เนี่ยก็ได้เข้าไปในห้องของคนขับ และก็พบกับรอยกระสุนปืนที่เบาะที่นั่งคนขับ และภายในห้องคนขับก็ยังมีแต่รอยกระสุนปืนทั่วห้องเลย ปลอกกระสุนปืนทั้งหมดที่ตกอยู่เนี่ยดูเหมือนเป็นการยิงระยะประชิดมากกว่า ซึ่งภายในห้องคนขับเนี่ยพร็อกซี่ก็ได้เจอกับกระดาษแผ่นหนึ่งเข้าบนแผงควบคุม กระดาษแผ่นนั้นก็คือใบเสร็จของเครื่องต้นแบบ มีทั้งยอดเงิน ลายเซ็นของคอส และก็ช่วงเวลาบนใบเสร็จนี้ มันตรงกับตัวเลขที่หายไปในบัญชีของบริษัทเบโลบ็อกนั่นก็หมายความว่าคอสนั้นไม่ได้หอบเงินหนีออกไป แต่ว่าได้ถอนเงินจากบริษัทเนี่ยมาจ่ายค่าสร้างเครื่องต้นแบบ ซึ่งขอแค่มีหลักฐานชิ้นนี้เนี่ยเราก็สามารถล้างมลทินให้กับคอสได้ แต่คำถามคือทำไมเขาต้องขับเครื่องต้นแบบมาที่นี่ด้วยคำถามพวกนี้ยังคงหาคำตอบไม่ได้ แต่จากรอยกระสุนปืนในที่นั่งคนขับเนี่ยในตอนนั้นเองน่าจะต้องมีเรื่องบางอย่างที่น่ากลัวเกิดขึ้นแน่ๆถ้าตอนนั้นโคเรด้าเขาสังเกตสักหน่อยเนี่ยว่าประโยคที่พ่อคุยโทรศัพท์มันแปลกๆเขาก็คงทำอะไรได้บ้างแต่ก็คงไม่มีใครโทษโคเรด้าหรอกเพราะตอนนั้นน้องก็ยังเด็กอยู่จากนั้นไม่นานโคเรด้าก็ได้ตัดสินใจขนเครื่องจักรต้นแบบกลับไปที่ไซต์ก่อสร้างเพื่อทำการตรวจสอบเพิ่มเติมแต่ในขณะที่กำลังทำการขนส่งอยู่นั้นเนี่ยฟลายเดย์ดันนึกออกมาว่าอาจารย์คอสเนี่ยได้พูดถึงเรื่องเสริมผนึกอะไรสักอย่างที่ตอนนี้เราก็ยังไม่เข้าใจเลยว่ามันคืออะไรแต่ในขณะที่เราขนเครื่องต้นแบบออกมาแล้วเนี่ยในจุดที่เครื่องต้นแบบเนี่ยที่เคยมีท่าทางแปลกๆมันยันเอาไว้เนี่ยมันก็ได้มี monster ตัวหนึ่งโผล่ออกมา
行こう。ここにもう用はない。
ああ。
待たれよ。我は重大なことを忘れてはおらぬか。そう、封印。我が師ホルスは我に封印を固めよと。しかし、封印とは一体。
うん。
มันคือสิ่งมีชีวิตประหลาดที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์และสามารถปล่อยอีเทอร์เพื่อกัดกร่อนแล้วก็ควบคุมเครื่องจักรได้ฮานส์สาวข้างรักและก็ฟลายเดย์เนี่ยถูก monster ตัวนี้ควบคุมกันจนหมดแต่สิ่งมีชีวิตตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่ Ethereal แต่ว่ามีค่าปฏิกิริยาเอเธอร์และการตื่นตัวสูงมาก
逃がすかい。ねんねしとれ。へえ、ヒヤッとしたぜ。なあ、こいつは一体なんて化け物だ。
エーテリアスには見えない。人間の侵食体でもないし。
リン、どうした？
何これ。
マジか。ハンス、フライデー、答えろ。
シグナルロスト。エーテル指数増大。気をつけて。
あの野郎、重機を取り込んだ。
ในตอนที่เข้าปะทะกันนั้นเนี่ยในจังหวะที่กำลังจะเสียท่าเนี่ยโคเรด้านั้นก็ได้ขึ้นขับเครื่องต้นแบบเข้าปะทะกับ monster ตัวนี้
社長！
おちびちゃん！
くそ、これじゃ全員おだぶつだ。お、プロトタイプ？社長、
動かすのに手間取ったが、私に任せろ。来い、バケモン。
ファイトっすよ社長。
ああ。
おちびちゃん、そのまま押すんだ、モニュメントに向けて。
よし。ああ。あと少し、もう一丁。はあ。
拮抗している。
様子が変だ。
おちびちゃん、無理しないで。プロトタイプに侵食が。
くそ、もうちょいなんだ。とっとと動け。
くれた。さあ、名前をつけてくれ。名前を呼べばきっとクレタの願いに応えてくれる。
親父、もう一回信じていいか。頼む、動け。ゲローイ。なめんなよ。これが白銀重工の誇るホロー用知能重機だ。はあ。人食がなんだ。白銀重工の門はな、絶対負けねえんだ。
なあ、親父。今の白銀重工は悪かねえだろ。
ซึ่งฉากนี้เนี่ยเป็นฉากในเนื้อเรื่องที่ผมชอบมาก โคตรจะฮึกเหิมแล้วก็โคตรโชเนนเลย หลายวันต่อมาหลังจากเหตุการณ์ที่อนุสาวรีย์โคเดด้านั้นได้ขอให้เราถอดรหัสหน่วยความจำใน logic core ของเครื่องต้นแบบ เพราะมันอาจจะมีเบาะแสอะไรอยู่ก็ได้ ซึ่งทาง Proxy เนี่ยก็ตกลง เพราะว่าในนี้มันอาจจะมีกุญแจสำคัญ ที่นำไปสู่เป้าหมายของเราก็ได้ ส่วนทางกองรักษาความมั่นคงเนี่ยก็เตรียมตัวที่จะเก็บกู้ซาก monster เพื่อไปตรวจสอบต่อทางฝั่งของ Proxy เนี่ยก็ได้ขอให้แฟรี่นั้นถอดรหัส แต่ว่าแฟรี่นั้นแนะนำว่าถ้าไม่อยากเสียค่าไฟ 5 เท่าอีกแล้วก็ลองแนะนำหาคนช่วยดีกว่า แฟรี่นั้นได้แนะนำแฮกเกอร์ codename เรนเมื่อถ้าดูจากประวัติแล้วเนี่ยเขาเชี่ยวชาญทางด้านถอดรหัสมากๆ ซึ่งตรงกับความต้องการในตอนนี้ของเราพอดี และที่สำคัญคือเขาเป็นคนรู้จักกับ Cunning Hares ตอนนี้ก็จบไปอีกบทหนึ่งแล้วนะครับสำหรับมหากาพย์ New Eridu จากเนื้อเรื่องตรงนี้เนี่ยเนื้อเรื่องหลักที่มีเนี่ยมันจะเหลือแค่ 2 บทก็คือบทต่อไปเป็นฝั่งกองรักษาความมั่นคง กับถัดไปอีกก็น่าจะเป็นบริษัททำความสะอาดเนาะเนื้อเรื่องในส่วนนี้เนี่ยผมชอบมากเป็นน่าจะเป็นเนื้อเรื่องที่ชอบที่สุดเท่าที่เล่นถึงณตอนนี้นะใครดูผมเล่นเนื้อเรื่องบ่อยๆจะรู้ว่าผมชอบเนื้อเรื่องที่มันมีหลากอารมณ์ซึ่งเนื้อเรื่องของเบโลบ็อกเนี่ยถือว่าได้ดีมากๆมันมีทั้งฮาทั้งกาวใช่ป่ะแล้วก็มีเนื้อเรื่องความสัมพันธ์ของโคเรด้ากับเกรซมีเนื้อเรื่องความสัมพันธ์ของโคเรด้ากับพ่อ แล้วก็มีการทิ้งปมเอาไว้เป็น monster ตัวใหม่อีก ซึ่งถ้าให้สรุปซ้ำอีกแบบง่ายๆ ก็คือ พ่อของโคเรด้าเนี่ยเหมือนคุยโทรศัพท์กับใครสักคนหนึ่ง แต่ด้วยเนื้อหาที่อยู่ใน cutscene แล้วเนี่ยที่ถามประมาณว่าในนั้นมีอะไรอยู่เนี่ยคือคอสเนี่ยอาจจะรู้ว่ามันมีการเอา monster ไปฝังอยู่ในสิ่งปลูกสร้างที่ตัวเองเป็นคนรับเหมามาสร้างจากนั้นเขาก็เลยหอบเงินของบริษัทเนี่ยไปสร้างเป็นเครื่องต้นแบบ เพื่อที่จะขับเครื่องต้นแบบเนี่ยไปปะทะกับ monster ตัวนั้นหรือเปล่า อันนี้คือที่ผมเข้าใจนะ หลังจากนั้นก็คือผนึก monster ตัวนั้นเอาไว้ในเสาแบบนั้นอะแต่ว่าภายในห้องคนขับเนี่ยทำไมถึงมีรอยกระสุนปืนเนี่ยเราก็ยังไม่รู้นะ ผมคิดว่าน่าจะมีเนื้อเรื่องหรือไม่ก็การถอดรหัสจากไอ้ memory ที่โคเรดาเอามาให้เราเนี่ยแหละ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะ แต่อาจจะด้วยที่ระยะเวลามันผ่านไปนานเนี่ยทำให้เครื่องต้นแบบอาจจะเริ่มเสื่อมสภาพลง และก็ยันผนึกตรงเสานั้นไว้ไม่ไหว ก็เลยได้ส่งสัญญาณเรียกเครื่องจักรอัจฉริยะที่ยังอยู่ในปัจจุบันเพื่อเข้าไปหาตัวเองหรือเปล่า แต่ประเด็นคือไอ้ Friday ที่รู้เรื่องผนึกอยู่คนเดียวเนี่ยแม่งดันลืมตอนเราขนออกมาเลยแต่ก็จบลงด้วยดีนะ ก็จัดการมอนตัวนั้นได้แล้วก็ไปตรวจสอบเพิ่มเติมต่อ ก็รอแค่จะถอดรหัสของ memory ได้เมื่อไหร่แค่นั้นแหละ ใครชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์แล้วก็กดไลค์แล้วก็กด sub ไปด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด part ต่อไปนะฮะ วันนี้ขอตัวก่อนแล้วกันนะครับ ผมไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ